หนูมีซีนขอแต่งงานมหัศจรรย์ไหม เช่นแบบว้าว น้ำตาไหลร้องไห้แต่ฉันขอแต่งหน้าก่อนนะ
ร้อง มีพี่อ้อยก็คือซีนขอแต่งงานเป็นอะไรที่งงๆเหมือนกันเพราะว่าเขาเตรียมกันมากับเพื่อนพีทกับพ่อแม่พีทกับน้องชายพีทคือทุกคนรู้หมดยกเว้นพีทซึ่งพีทเนี่ยเป็นคนที่คนเซอร์ไพรส์ยากมากจริงๆแล้วเพราะเป็นคนถามเก่งพีทก็จะเป็นคนสงสัยเก่งแบบเออเอาเราไม่ไปอย่างนั้นหรอเอาเราไม่ไปอย่างนี้หรอแล้วอย่างนี้หรอคือเป็นคนแบบถามเก่งแต่อยู่ๆแบบเหมือนเวลาเราดูละครอ่ะพี่อ้อยแล้วเรารู้สึกว่าแบบอีนางเอกนี่มันโง่จังเลยเห็นอยู่แล้วหรือเปล่าคะว่าเขาคุยกันขนาดนี้มันก็ต้องใช่ไหมคะแต่พอเป็นตัวเองอ่ะมันแบบอ๋อเขาคงยุ่ง
อ๋อ เออเออ ค่ะ อืม เออ
อ๋อไม่หรอกมั้งอยู่ๆก็ไม่รู้รับบทนางไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นพีทออกไปต่างจังหวัดกับที่บ้านพีทมาพอดีพีทรู้แล้วด้วยนะว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงนี้แหละเพราะพ่อแม่ฉันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็รู้สึกว่าแบบมันต้องสักช่วงนึงแถวๆเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วเขาก็จัดแจงแบบเอาลูกโป่งเอาเอาอะไรมาแบบเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่แบบในห้องเราแล้วก็เหมือนจะแบบพยายามยังไงก็ได้ให้นัดพีทไปตรงจุดหนึ่งที่แบบอยู่หน้า
<laughs> อืมอืม ค่ะ อืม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  ค่ะ อืม
London Tower Bridge
ว้าว
ซึ่งมันไม่ใช่แค่สวยหรือดูโรแมนติกแต่ว่ามันเป็นที่ที่เรามีความทรงจำด้วยกันเยอะอะค่ะที่พีทเจอตอนที่เขาโผล่มาใน Nearby พีทในแอปอะ
อ่า
ก็อยู่ตรงนี้ที่ที่มาเดทแรกกันก็อยู่ตรงนี้คือมันก็เป็นที่ที่แบบเต็มไปด้วยแบบความทรงจำก็เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันเนาะ
อ่า อืม
<laughs> นางก็เลือกมาแล้วก็แบบจัดแจงกับเพื่อนพีทว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าพีทมาเดินมาตรงนี้ซึ่งทุกคนคือร่วมหัวกันสุดฤทธิ์คือแม้แต่พ่อกับแม่พีทก็แบบฉันงงมากคือแบบเราเนี่ยจากจุดนี้ไปจุดตรงนั้นเนี่ยมันแป๊บเดียวมากแต่พ่อพีทแบบเอาแวะเข้าร้านนี้แล้วก็แวะเข้าร้านนี้แวะทุกร้านอะไรยังไงทำไมพ่อแวะเยอะจังเดินเดินไปเดินมาก็เจอเขาซีนนั้นก็แบบก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเราสามารถมี
<laughs> อืม
moment นี้ในชีวิตได้จริงๆเหรอวะเดินมาข้างหลังเป็น
คือ
Tower Bridge แล้วก็เป็นผู้ชายของเรายืนอยู่ตรงนั้นใส่เสื้อโค้ทหล่อเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถือดอกไม้อยู่หนึ่งช่อแล้วในใจก็คิดว่า <gasps> นี่หรอแล้วหรอเลยหรอในหัวตอนนั้นก็คือสับสนมากแต่สิ่งเดียวที่ชัดเจนมากคือสาธุบุญฉันทาลิปสติกมาวันนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดมากก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ moment นั้นก็คืองงมากกว่าเซอร์ไพรส์การถูกขออ่ะคืองงว่าเขาทำอะไรพวกนี้เป็นด้วยเพราะว่าเขาดูไม่ใช่คนที่โรแมนติกอะค่ะคือพีทก็ไม่ใช่คนที่โรแมนติกแต่น่าจะโรแมนติกกว่าเขา
ทำได้ยังไงเนาะ
<laughs> ก็เลยแบบงงว่าเฮ้ยคนอย่างเธอสามารถแบบทำเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยหรอหรือแม้กระทั่งแบบภาพเขาที่คุกเข่าลงไปอย่างเงี้ยพีทไม่เคยแบบมีภาพนี้ในหัวมาก่อนก็มัวแต่แบบ
<laughs> อืม
<gasps> ก็ตกใจร้องไห้แล้วเขาพูดอะไรบ้างพีทจำไม่ได้เลยนะจำได้ประโยคเดียวว่าแบบอยากจะดูแลไปตลอดชีวิตแล้วแล้วเขาก็คงพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบดึงขึ้นได้หรือยัง
อ๋ออ๋อ
<laughs> เพราะนางนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วพีทก็มัวแต่แบบ
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่อ้อยสักนิดนึงกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ